ไม่เอามาตั้งเป็นพิธี
แล้วจับพิซานได้ก่อน
แต่เงียบนะม้วนนะ มันจะได้เนี่ยนะ
ไอ้น้อง
เออ
เอาเดี๋ยวนี้ ไอ้น้อง
วันนี้นะ
ไอ้น้อง
ไปตั้ง
เออ
เออ
ไหนไหนเนี่ย โอ้มาแล้วเด้อ
เจ๊อยู่ไหนเจ๊ กินเนาะ
ดูมามันน่ะกินเนาะ
อ๋อนี่
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะอร่อยนะ
อร่อย
โอ้อร่อยอย่างแรงเลยนะ
โอ้
ถ้าว่ากินกับ
อร่อยจังหู้เอ้
เหล้ากินกับเหล้าขาวนี่ไอตัวเนี้ยตัวเนี้ย จะผ่านเลยเนี่ยตัวเนี้ย ดูนะตัวอย่างนะ
สีล้านนะเออพัชรี
สุดยอด
โอ้ยย่า อืม
หวาน
เป็นเพลง
หวานอร่อย ไม่ลองไม่รู้เนี่ย
เอาเลย
ต้องลองดูก่อน ถ้าถ้าว่าใครไม่หานกินใช่ไหม ถ้าคนเราไม่หานกินอ่ะเราจะไม่หานกินตลอดไป ถ้าว่าเราลองกินแล้วของเราจะรู้ว่าโอ้
รสชาติมันเป็นยังไง
ของนี้ ของนี้มันสุดยอด
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยพันเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
โอ้ยขี้วัวอ่อน <laughs> เพี้ย
ขี้เพี้ยเหรอ
ขี้เพี้ย
อ๋อตัวนี้นะ
เออ
แต่ว่า
อร่อย
เขาเราต้องต้องเอามาลวกก่อนนะเนี่ยตัวเนี้ย
ต้องมาต้ม
ต้องเอามาต้มก่อน มาต้มเอาให้มันสุก
เออ
มันสุกแล้วก็ เดี๋ยว ถ้าว่ายังไงแล้ว เดี๋ยวเราทำเสร็จตัวเนี้ย
ปรุงได้รสแล้วเอาใส่เทลง
เออ แล้วเราจะเปิดเอาให้ดูว่า
เป็นยังไง
หน้าตาของมันจะเป็นยังไง มันจะน่ากินหรือว่ามันจะน่าเร็ว
แม่แม่
อันนี้ผ่านไหมเอาเชื่อนมันนะดิสักสักชิ้นดิ
จะอู้กลางนี่ยังนะ
นูมาเอาวิดีโอดู
อ๋อ
อ๋อ
ต้องแหลงกลางด้วยอ๋อ
ถ้าว่าพูดได้พูดได้ไปเลย
อืม เออ มันด้วยพอผลได้นี่
เออนั่นนั่นนั่น
เออ
ใต้ไหนใต้เชียงราย
ไม่
ตายสู้รัฐเลย
เรื่องว่าใต้เชียงราย <laughs> อยู่เชียงราย
ไม่ ใต้ทวัด
ที่มันเดินเลย
ทวัดเออไม่มันต้องใต้ชุมพร
ก็ถึงมูนี่ฝ่ายมูจ้างสักคนน้องมูจ้างคนเดียว
นี่นะ เป็นน้องบ่าวผมนะเดี๋ยว ผมพูดกลางไม่ได้
อันนี้ไม่เอา
แต่ว่าอันนี้ลองพูดดู
อันนี้ไม่เอาเลย
เอา
อันนี้เขาแร่งตายไม่ใช่แร่งกลาง
แรก
แฟนเหียน
เอา
เออ
ก็
นี่อะไรแล้วอ่ะ
กลับกลับกลับ
ไอ้น้อง เออยำ
ยังไงไม่รู้นี่
เอาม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 าไอ้ตัวนั้นรู้เหลือ
อันนี้ลู
รู้
ไม่รู้จักลู
อ่าไอ้ตัวนี้รู้บอกไปกัน
อืม ลูน่ะนี่นะ
แต่ว่า
อืม อืม ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่า
ลู่ ล่าล่าไอ้กะ
ก็รู้นั่นแหละ
เลือดล้วนๆ
บอกว่าลู่ลู่ล่าล่า
เดี๋ยวอีมาหาเรา
ลู่ลู่ล่าล่าไอ้กะ
อืม เออ
เหลือละ
นั่นน่ะ เหมาะขนาด ภาษาเหนือว่าเหมาะขนาดถ้าเป็นภาษาใต้ก็ร้อยเว้ย
ร้อยจากหู้
เออร้อยอย่างหู้
ร้อย
อืม
ตอนแรกก็กินลู่พอมาแล้วก็ล่าล่ากะ
อืม
เออ
มันของธรรมดา
ลู่ลู่ล่าล่า
มันของธรรมดาอยู่แล้วเอาเริ่ม
ขั้นแรกนะครับไอเอาเอาเนื้อใส่ ใส่ถ้วยใส่ถ้วยกระมังนี่เนาะ ใส่ก่อน
เอาเนื้อใส่ก่อนเออ
เอาเนื้อ
เนื้อใส่ กับพี่กันแหละ
หมดเลย
ตัก
หมดเลยเลย
เออ
ใส่ไปเลย
เออในเลือดอ่ะ
เดี๋ยวจะเผา
เลือดอยู่ไหน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จะเผาที่หลัง
อืม
เป็นเรื่องมาถวย
อืม
เอาเนื้อใส่ก่อน
เพราะว่า เนื้อใส่ปุ๊บเอา
เอา
โอเค
เครื่องในเครื่องในเครื่องใน
เอาเครื่องในนะ
เออ
ตาม
เครื่องในตามไป เอออ๋อไอ้เม็ดนี้เครื่องใน
เครื่อง เอาเครื่องในตามไป
เอาตักไอ้เม็ดตา
ตักไปเลย
เออ ตักไอ้ชาติ เออ
เครื่องในตักไปแล้วแล้วก็
เออ ตักเครื่องในไป
เครื่องไหม
เออ น่าพริกอ่ะพริกอยู่ไหนเดี๋ยว
เครื่อง
ยัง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 เฝ้า
เออ
เครื่องในเสร็จเรียบร้อยเอา
เออ
เริ่ม
คนคนให้เข้ากันก่อน
ไม่พริก พริก
เอาให้คน
คนใน ข้าวกันดิในคนในที่คนพื้น วักกัน เออ
แล้วก็
ในพริกอ่ะ
ตามตามเลยพริก
ในพริกเยอะเนาะ
คุณนูนตะนูน
นี่
เอา ใส่มาเลย
หมดไหม
เมื่อเลย
เอาเม็ดชาติได้เออ
หมดนะ เอา
แค่ถุงนี่
พ่อพริกแถวนี้ที่เพชรไม้เหล่านี้
ไม่เพชรนี่
เออซาหวาไม่เพชรนี่
พริกถุงนะ ไม่เผ็ดไม่เป็นไรมันมีพริกเพิ่มแล้วเอา
เอา
พริกเพิ่มเข้าไป แก้เลย
เออเลยดิ คนใน
เนี่ย เนี่ยต้องแฮมหน่อยได้
เนาะเท้าโอ้นี่
เอาเท้า
โอ
เป็ด้
ยลอยยังหู
ได้แรง
มีเม็ด
เออแดงแปรบเลย
ลอย
เออน่าเอาเลือดมาใส่เลยดิคนไม่ได้ดิ
ทา
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าค่อยๆเงียบ
ผมได้ไหมสะเด็น
แล้วก็ เอาอะไรใส่อีก
มาเอา
หนที่สาม
นี่
เฮีย
ได้เลือดใส่อย่างนี้เอาเลือด
ยัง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 
เอา
เอาเลือดใส่ก่อนดิ
มันต้องเอาเลือดใส่ก่อน
เออ เสียเม็ดชาตินั่นแหละ เออ
เอาเลือดเอาเลือดใส่เอาให้หมด เนี่ยผมไปนี่
เอานู่มาเลย
ของไอ้อะ
มา นี่ใส่ให้ชาติให้เม็ด
เครื่องปรุง
นั่นแหละ
ก็บอกไปแล้วว่าเครื่องปรุง
นี่เครื่องปรุงมันมีต่างปีะ ไข่หอม
ก็บอกไปแล้วว่า
ผักชี
ต้นไคร้ต้นหอมผักชี
เออ
หอมเบอร์
หอมข้าว
หอมเบอร์
อืม
หอมแดง
ไม่เขาเรียก
เออ
ผักไข่
กระเทียม
กระเทียม
เออ
เนี่ยใส่เม็ดเดี๋ยวคูณเราชิมเลยร้อยไม่ร้อย
ไข่ คุก
เอา แล้วก็คนดู
เออ
คนดูเอาให้ทั่ว แล้วก็
ไหนดิดีร้อยจริง
คุ้มเลยเนี่ยบึ้ง
คุ้มเลย
ผมชู
เดี๋ยวชิมเลย จืดไหม
เดี๋ยวจะเฝ้า
ไม่ไม่
เออ
ลามาหน่อย
ใส่ในอันนี้สัก
แล่ดิ
หน่อยก่อน
พงสักนิดดิ
เกลือประมาณ ครึ่งช้อน
ได้แล้วลุยแล้วเกลือมานิดนึง
เอาเนี่ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
เกลือหน่อยนึงพอโอ้ตาย
โอ้ย ว่า
ไม่ได้เค็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่เข้าไปแล้วว่ะ
ตาย
เออเทถุงได้เลย แกใส่ก็ใส่อะ
มีปาดแล้วนะมันลุยละ
ชิมเลยดิร้อยไหม
ได้อยู่
เอาเลย
ถ้าร้อยบอกว่าร้อยเลย
บอก
ร้อยไหม
เนี่ยไหนจะเฝ้า
คุณเลย จืดเหรอ จืดเกลือเหรอ
แล้วก็
คุณเลย
ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชี
ไหนปลา
จืดไหม
เนี่ย นั่นน่ะ
ต้นหอม
เออ
เดี๋ยว
ได้ไหม
มาบ่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ที่
ไม่ได้เลย
เอา ไม่ใช่เกลืออยู่ข้างหลังอ่ะ
คุก
อืมได้ที่ร้อยไหม
ไหนได้เดียน
เออ
มามาเปิดไอ้นี่แม่ดีมา
ไหนดิ
ขาอย่างบ่
เอากดซอกดซอ
โคซอว่ะ
กดซอ
ได้ได้
ยัน
กดซอ
โคซอเฮ้ออุ้ย
ร้อยดาว มีเค็มเสียหน่อย
เดี๋ยว
น้อยเลย
เอาต้นหอมผักชีโรยใส่ให้หมดเลย ตบท้ายด้วยต้นหอม ผักชี
โอ้คนชุ่มชีวิต
กวาดไปเลย
ได
ซอสิ่ง้อำน้อย
เจ็บ
อ้อมจันก็ได้อมน้อยก็ได้อมน้อยอ้อมจันก็ได้ โซสิ่งมัน
แล้วสิ่งของไปก็
ก็จะปะซอสิ่งก่อนนะก็มึงเหลือกอันน่ะ
เข้าไปหาซอ
อะไร
ได้หมด
แล้วก็ นี่เลย
มันเปิดก็ได้
ต่อติ้งอำนวยนะ
รอมีดมาเปิดขั้นนี่วะ
ซอสิ่ง
ต่อซิ่ง
เออ อ้อมจัน
พอยังสูงน้ำอยู่
เลือดสวมน้ำ
นั่นเหลือกนั่นเหลือก
นะครับ
สี่สิบห้า
ที่เรา
ได้ล้วนแล้วได้เครื่องคิดเลขล้วน
แล้ว
เขาไปจำได้
สาสาน้ำ
พอสามสิบห้า อืม แกก็ไอ้ไป จับได้
แม่ละปีเกอร์แกก้า
อืม
ลอยดาว
เดี๋ยวนะ
กลางแก้ม
เราต้องตักตัวนี้ก่อนได้ไหม
กลางหัว
ตักตัวนี้ก่อนแล้วก็
โดนเตือต่อตั้งแต่ที่นี่มาน่ะไอ้ขี่รถมาแล้วต่อขี้ห้านะมายัดหมวกกันน็อกไอ้ที่ตัวนั้นตัว
จับจับ
ดูนี่
เดียวนะ
นี่ใหม่ๆนี่
อย่า
เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวได้มาเหมือนเมื่อกี้เดือนเนี่ย มันเลยเขานับปะเออ
สุดยอดตัวนี้
ซักบัดได้ซักบัดขามซักอย่างบัด
อือหือผ่านเลย
เอ๊ะนะ บอกก็บอกก็บอกฟังกันดิ บอกว่าตอนเช้าไม่จะได้
ทำอะไรเดี๋ยว เสร็จ เสร็จแล้ว คิง
โอ้ให้แกซิ่งมาถ่ายรูปยังนะ
คิงลง
ตายฮะ
คิง
มาไหม
เสร็จ
เอาละเอาละ เอาละ ฮะ
นี่คิงมานี่ลงเฟซเลยเพื่อน
โอ
ลงมาเลย
้
อันนี้ป๋าดอนเจ้าของงูสิงนะครับ
มาเลยเพื่อนมาเลย
ก็แก้เรื่องปัญหา
อันนี้ป๋าดอนเจ้าของงูสิงนะ
ผ่าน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 
แปลว่าได้งูสิงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนึงก่อน
เขาเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขา
จริงยัง
เดี๋ยว
ฮะ
เหรอจริงไหม
งูสิง
จริงยัง
ยำงูสิง
จริงมายัง
สิงอ้อย
เอ้า ไปนำลบ
โอ้ย บอกรุ่นๆแล้วกัน
มา
อ่า
เนี่ย
เสร็จเสร็จ เสร็จ
มาลบ
คิงไทย
ไปช่องนะ
ขอหาตัวดิ
เดี๋ยวไปช่องนะ
เดี๋ยว
วันนี้ยังก่อน
คิงไทยฮะลงเฟซตัว
ย่างเหรอ
ไปโยมแบบตีห้าไปห้องผมอ่ะโอ้ยผมจะโดนแบบบุ๊กความอยู่เนาะ
วันนี้ย่างเอ้ มันแจ้ง
แต่หมู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยว
รอบบ้านเนี่ยของเราเล่นกันอ่ะ
น้อยลำไป
ปอปอก่อน อืม
เยอะดื่ม
นี่แหละมีใบนี่
เอากับแกม
อืมมีแล้วอีมัน
นี่แหละ
กับแกมปุ๊บ ยกนิ้ว
เพราะพัดหนึ่งไอ้เขาขี้ข้านตัวเพราะมันหยังเพราะพัดหนึ่งมันคนพื้นที่
อืม โอเค เอ๊
เขาไปตัวพัดสอง